คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับ คือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันแบบซื้อไปขายทุกกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไม่ล่าเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา 20 ปีไม่เคยไปเยาวราชเลย เราก็เลยแบบวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
มาข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าลูกนะคะกตัญญูสุดๆเลยนะคะก็คือคุณไบรท์นะคะนรภัทรนั่นเองเปย์จุกๆค่ะซื้อทอง 1 กิโลโอ้โห ให้คุณแม่นะคะ1 กิโลเลยนะคะแล้วก็ซื้อนะคะที่ภูเขาทั้งลูกให้คุณพ่ออยากรวยแบบนี้แล้วซื้อให้พ่อให้แม่บ้างจัง
เออ
ไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับ คือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันแบบซื้อไปขายทุกกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไม่ล่าเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา 20 ปีไม่เคยไปเยาวราชเลย เราก็เลยแบบวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทองไม่ครับคุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อที่ให้
กี่ไร่กี่ไร่ฮะ
ประมาณ40 กว่าๆครับ ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
หมดหน้าตัก
เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเอง
อันนี้เป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหน
ต่างจังหวัดครับเป็นบนเขาครับเป็นที่เขา
ซื้อของทั้งลูกเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง พาดหัวว่า
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนแบบไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
เขาหล่อนะเขาทำผมสีนี้เข้ากับหน้าเขามากแต่ฉันดูละครเขาทุกเรื่องนะ
จริ ง ใช่แล้วเขาเป็นคนเก่งด้วยนะคะพอเป็นคนเก่งเนี่ยก็มีงานเข้ามาเยอะก็สามารถเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอะไรที่น่าชื่นชม
ใช่ ใช่ เออ ติดเรื่องที่เล่นกับคุณเชียร์กับปุ๊กลุกเออ
ถูกต้อง ค่ะ
นะครับอ่ะ